สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะผมกับจ๊ะเอ๋นะผมฟอร์ดปทุมนะผมทางช่องจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้เราก็มีรถตัว Next Gen นะผมปี สองพันยี่สิบสอง อีกหนึ่งคันนะผมจะมารีวิวนะครับผมตัวนี้เป็นแบบชุดแต่ง Wild นะผมก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมนะครับผม สำหรับคันนี้เลยคันที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับเป็นรุ่น Wildtrak นะผมเป็นตัว สี่คูณสอง นะผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทอ่าตัวนี้มีด้วยกันทั้งหมดกี่สีนะห้าสีป่ะ ห้าสีนะผมก็มีสีขาวสีดำสีบรอนซ์สีเทาดำสีส้มแล้วก็สีเหลืองนะครับผมทั้งหมดอ่าตัวนี้ถ้าเกิดเป็นสีอ่าสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีส้มจะมีเพิ่มค่าสี หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สำหรับคันนี้นะก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้ากับเกียร์ อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผม หรือ อถ้าลูกค้าอยากจะได้เป็นเกียร์ธรรมดาก็มีนะครับผมสำหรับในรุ่นตัว Wildtrak นี้นะ แต่ว่าวันนี้ที่พิเศษเนี่ยก็คือจะมารีวิวชุดแต่งนะผมที่ใส่ให้นะครับผมเป็นชุด Wild นะครับ ก็ ข้อดีของชุด Wild เนี่ยก็คือ ตัวชุดแต่งเนี่ยคือเขาใช้ครอบเอานะครับผมครอบทับของเดิมเข้าไปเราไม่ได้ถอดของเดิมของลูกค้าออกไปนะผม ก็จะทำให้ตัว วารันตีของลูกค้าเนี่ยไม่ขาดนะครับผมเพราะว่ามันยังเป็นของเดิมอยู่ด้านในอยู่นะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายเลยดีกว่าว่า ตัวชุด Wild เนี่ยมันมีอะไรบ้างก็เริ่มตั้งแต่ ตัวด้านบนก่อนเลยตัว ตัวนี้จะเป็นครอบ ตัวกระจังนะผมตัวนี้เห็นไหมครับตัวกระจังหน้าก็จะเป็น ฟอนต์ Ford ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกที่จะให้ทำสีได้นะครับผมถ้าลูกค้าอยากจะได้เป็นแบบ ที่มีสีสันสวยงามนะครับผมตัวนี้ เราก็ครอบเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นตัวกันชนหน้านะครับผมไหม กันชนหน้านี่ก็จะครอบตั้งแต่ด้านข้างมาเลย ยาวมาเลยนะผมตัวนี้เห็นไหมครับแล้วก็จะมีตัวยางเนี่ย ตัวยางเก็บขอบให้นะผมตัวนี้ไม่ต้องใช้ซิลิโคนยิงแล้ว นะครับผม นี่เห็นไหมตัวนี้ ชิ้นชิ้นงานเนี่ยก็จะดูทำให้ตัวกันชนหน้าเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับผมดูมีมิตินะครับผมแล้วก็ดูสวยงามขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ยาวเลยนะครับ นี่เห็นไหมนี่ นี่เขาจะมีโลโก้ของเขาอยู่นะครับอ่าตัวนี้ แล้วเราก็ตกแต่งเพิ่มด้วยการใส่ครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับผมเพื่อให้มันเข้ากับตัว ชุด Wild ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับ ต่อมาในส่วนของตัวด้านข้างตัวรถนะครับ ด้านข้างตัวรถเนี่ยก็จะมี ตัวคิ้วล้อมันขนาดหกนิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นแบบเรียบนะครับผมก็ติดตั้งให้นะครับผมแล้วตัวนี้ก็ยังมียาง นี่ครับเก็บขอบมาให้อย่างดีเลยนะครับผมอ่า ต่อมาในส่วนของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเนี่ยก็ยังคง ใช้เป็นโช้คและปีกนกของเดิม ที่มาจากโรงงานนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ก็ยัง รองรับนะครับผม การ ยกสูงที่เราทำเพิ่มเติมให้นะครับผมในรถของลูกค้านะครับผมคันนี้ก็ยกสูง สอง นิ้ว แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่ เป็นล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ ตัวนี้ออฟเซ็ตอยู่ที่ลบสิบแปดนะครับผมแล้วก็ยาง เป็นยางของนันกังครับผมสองหกห้า หกสิบ เอ้ยสองหกห้า ห้าสิบ นะครับผมแล้วก็ อาร์ ยี่สิบ นะครับอ่าตัวนี้เดี๋ยวเราลองดูรอบๆคัน เห็นไหมครับคันนี้ก็แต่งเตรียมพร้อมรอส่งมอบแล้วมีติดฟิล์ม ให้อย่างดีติดกันสาดให้นะครับผมตัวนี้ลองดูนะครับรอบๆคัน เนี่ยสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะที่สนใจนะครับผมอยากจะได้ รถยนต์ Ford Next Gen ปี สองพันยี่สิบสอง ไว้ใช้งานสักคันนะผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม ก็สามารถทักเข้ามาได้นะผม ทาง ช่อง YouTube ก็ได้หรือว่าจะเป็นทางเพจ หรือ Facebook ก็ได้นะผมของจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับผมหรือว่าจะโทรเข้ามา ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ก็ได้นะผมตัวนี้ เนี่ยตัว Wildtrak เนี่ยมีออปชั่นมาให้พร้อมเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องนะผมกล้องถอยด้านหลังหรือจะเป็น ตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายเนี่ยก็มีมาให้นะผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ฝาปิดกระบะท้ายเนี่ยเป็นแบบผ่อนแรงนะครับผมตัวนี้ ก็จะมีน้ำหนักเบาเนี่ยเนี่ยนะครับน้ำหนักเบามาก มือเดียวเห็นไหมครับ ก็ ทำให้ ง่ายและสะดวกต่อการใช้งานนะครับผม ตัวไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับผมสำหรับตัว Wildtrak เนาะ นี่ ลองดูรอบๆคันนะครับ สวยๆเลย นะครับสนใจสีไหนอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนก็ สามารถ ทัก เข้ามาได้นะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ยินดีให้คำแนะนำปรึกษา นะครับผม ลองดูรอบๆคันนะครับ โอเคถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะผมกับอีกหนึ่งผลงานการตกแต่งรถยนต์ Ford Next Gen ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะผม ตัวนี้กับ ชุดแต่ง Y นะครับผมตัวนี้ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะผมแล้วเดี๋ยวรอดูว่า คลิปต่อไปจะมีรุ่นไหนชุดแต่งแบบไหนมารีวิวนำเสนออีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอง สาวแบบนั้น คันจาง อันนี้มันเพิ่มอะไรนะพี่ข้างหน้าใช่ไหม
อืม